ครับผมเหมือนเดิมนะครับ พบกับช่างบาสขายอะไหล่ sonic มือสองนะครับ ก็รีวิวนะครับ sonic ตัวใหม่นะครับ สีแดงนะครับ เป็นแดงแก้วนะครับ อันนี้ ชุดสีมาจากเจ้าของรถเก่านะครับ สวยอยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนให้ครับ แต่ว่ารถก็รื้อไล่เช็คเก็บสภาพให้ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีฝาเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ไล่ระบบให้ใหม่นะครับ เครื่องไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าไล่ระบบเช็คระบบให้นะครับ เครื่องก็เพิ่งทำมานะครับ ชุดล้อเบิกเปลี่ยนให้ใหม่หน้าหลังยางหน้าหลังเบิกเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะครับเกียร์โยงโบซิงานหนานะครับ ชุดเบรกหน้าหลังก็ ไล่ระบบให้ใหม่เปลี่ยนจานให้ใหม่นะครับ ชุดสียังสวยนะครับ ก็มีรอยบ้างนะครับ มีรอยบ้างแต่ สภาพยังดีมากครับชุดสีเป็นแท้ เอ บี เอส ด้วยนะครับ เอกสารครบโอน สีตรงเล่มนะครับ ภาษีหกเจ็ดไม่ขาดนะครับ ป้ายมีนะครับ รถ คันนี้ผมทำให้เป็นระบบเดิมโรงงานนะครับ เป็นคาบูเดิมหม้อกรองเดิมแล้วก็ระบบเดิมบำบัดท่อยางอะไรอยู่ครบนะครับ สีฝาเครื่องก็เก็บสี สองเค ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนน็อตให้ใหม่คันสตาร์ทเบิกใหม่นะครับ คือไล่ระบบให้ใหม่หมดเหมือนเดิมนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สวิตช์กุญแจเป็นแท้ติดรถนะครับ โอ้เออแท้ติดรถนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบทุกๆระบบนะครับ ไฟเลี้ยว แตรนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็เป็นชุดโซ่ชุดโซ่สเตอร์นะครับ เดิมนะครับ เบิกให้ใหม่นะครับ เปลี่ยน อ่า บังโซ่ให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนยางรองสวิงอาร์มอะไรให้ใหม่นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ น็อตเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันเช่นเคยนะครับน็อตแท้นะครับ โอเค ฟังเสียงกันเลย สตาร์ทเท้านะครับคันนี้ สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเย็นอะไรก็สตาร์ทง่ายโช้คมีแต่ไม่ต้องใช้นะครับ ทีเดียวติดนะครับ เครื่องเย็น นิ่มๆนะครับ อัตราเร่งดีคาบูก็ เช็คระบบให้ใหม่นะครับคาบูแท้ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ นิ่มๆนะครับ ระบบ น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายใหม่เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียบๆนะครับ นิ่มๆนิ่งๆนะครับ นี่ครับสภาพรถสวยมากนะครับ บอกเลย อ่ะ โอเคนะครับ ระบบไฟนะครับติดครบนะครับ หลอดไฟเปลี่ยนให้หมดนะครับ ใครชอบสีนี้ก็จัดนะครับตลอนะครับ เน้นเดิมใช้งานนะครับ